ขอบคุณเลย สวย ขอบคุณครับ เอาละบอก ขอบคุณครับผม สวัสดีครับแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับผม วันนี้เราจะมาเริ่มฝึกตามที่เราเคยฝึกมาตั้งนานแล้ว ดูที่ว่าจะเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับ ตามที่เคยมานะครับผม ฝึกมาตั้งนานนะครับ ขอบคุณแล้ว ขอบคุณสวย สวยๆ เลย ขอบคุณ ยกงวงขึ้นสูง โอ้ ไขว้ขาเลย ไขว้ขา ไขว้ขาเลย สูง สูง กินกล้วยครับ ดี ดี ดีมาก ได้รางวัลกล้วย โบสูง บน สูงเด้อ โอเค เก่ง ดีมาก จำ ถอย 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 คุกเข่าเร็ว คุกเข่าเร็ว คุกเข่าลง คุกเข่าลง เต้นเหรอ เอาเต้นเลย สวยแล้ว แดนซิ่ง เอาแดนซิ่งแล้ว สวยแล้ว สวย ดีมาก เต้นแล้ว สวยจ้ะ ตัวโยกหัว โยกหัว โยกหัว โยกหัวเลย อัพ ของขวัญ ครับผม อาตมา คุกเข่าเลย คุกเข่าลง คุกเข่า คุกเข่า คุกเข่าลง แม่ลง คุกเข่า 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 แม่คุกเข่า คุกเข่าลง นั่น คุกเข่าลง คุกเข่า แม่ลง คุกเข่า คุกเข่า บน กี่ บน ส่ายหัวเลย ส่ายหัว ส่ายหัว ยกงวงขึ้น ยกงวงขึ้น ส่าย ส่ายหัว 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 ส่ายหัวอีก ส่ายหัว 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 ส่ายไป ส่ายไป ยกงวงขึ้น บน บน ยกงวงขึ้น ยกงวงขึ้น ส่าย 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 ส่ายหัว ส่าย ส่ายหัว ส่ายหัว ส่ายไป ยกงวงขึ้น บน สูง บน ส่าย <laughs> ส่าย ส่าย เอา ครับผม รางวัล คุณเล่สวย ถอย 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 สวยเลย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเลย สวยเลย ขอบคุณเลย สวย ไขว้ขา ไขว้ขา ไขว้ขาด้วย ขอบคุณ สูง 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 อ้าปาก อ้าปาก เอา ยกขาสูงเลย บน ถอย ถอย ฮะ ยกขาสูงเลย ยกขาสูงเลย สูง ยก ยก เอา เปลี่ยนขา เอา เปลี่ยนขา เต้นเนาะ เต้นอีก สวย เต้นอีก แดน แดนอ่ะ สวย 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 <laughs> ยก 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 ยกไป ยกไป โอเคครับผม ต่อไปเป็นการเก็บเงินนะครับผม ขาลงเร็ว อ่ะ ขึ้นมารับตังค์ด้วย อ้าว 100 คะแนน เก็บ เอาให้เด็กชายพาคิม บน สูง เออ รับ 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 โอเค ถอย ขอบคุณเลย สวย ขอบคุณ ขอบคุณด้วย สวยๆ ขอบคุณ สวยๆ โอเค โอเคครับ แบงค์ร้อยง่ายเกินไปนะครับ ถอย เหรียญ 5 นะครับผม อ่ะ เก็บ เหรียญ 5 นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ความสามารถพิเศษครับ เรียบร้อยครับ เก็บ ปะ โอเค ต้องเอาอะ จะไป <laughs> เก็บ เอ้ย โยนมาใหม่ มา ถอย ถอย โยนมาใหม่ เออ เก็บมา เก็บ เก็บ เออ เก็บ เอาดูด ความใช้ เก็บมา เก็บให้ได้ เก็บให้ได้เด่น เก็บ เก็บ เก็บอีก เออ มวย ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ใช้ความสามารถพิเศษ พิเศษ เออ เอ๊ะ คนจับมาเป็นตาได้เถอะ มา โอ้ย จับบ่เป็นตาได้เงินเลย คิมเอ้ย ถอย ถอย โอเค ถอย มา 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 ถอยมา ถอยมาเร็ว มา ก้ม ก้มนะลูก ก้ม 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 ก้มลูก ก้ม ก้ม นอนลง นอนลง นอนลงสิ นอนลงสิ เออ นอนลง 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 เออ นอนลง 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 มา ทิ้งตัวลง มา แมบลง ทิ้งตัวลง นอน ทิ้งไว้ มา ขันอีก มา แถวนอน นอน แถวลง นอน ทิ้ง ทิ้งตัวลง เออ ทิ้งเลย นอนลง ทิ้ง ทิ้งตัวลง แกบลง แกบลง แกบ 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 มาทิ้งเลยนะ แกบ แกบลง เอ้า เป็นลูกบอล เริ่ม แกบลง แกบ หักต้นไม้ก่อนนะ แกบลง นอนลง ดู นอนลง เออ นอนลง แกบ เออ เออ นี่ก็ว่าแกบ ทิ้งลง หักต้นไม้เขาเลยบัดนี้ <laughs> ทิ้งลง ทิ้งลง ยกขาไขว้ ไขว้ขาสิ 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 เอ้า เออ นิ่ง นิ่ง เก็บ เออ อีกที ไขว้ขาอีกที ไขว้ขา ไขว้ขา เหนื่อยเหรอ โอ้โห แน่ ไขว้ยืนๆ เลย กี่นาที อ่ะ กลับมา มา หันกลับมา มา นู่นไปถัดอันนี้ มาเนี่ย หันมา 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 มา อ่ะ มา มารับรางวัลก่อน เอา อ้าปาก อ้าปากเล่นดีใหญ่ อ่ะ ขอบคุณด้วย ขอบคุณด้วย ขอบคุณสวย ครับ รับรางวัลนะครับ ครับ กินอย่างต่อเนื่องครับผม อ่ะ ไปเลย ยก เฮา สูง ยก ยกขาสูง สูงลง สูง ยก ยก เฮา ยก สูง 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 ยก เอา ยกข้าง ข้าง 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 ยกอีก สูง สูง ไอ้ดุกดิกจะมาใกล้ สูง อ่ะ อ้าปาก เออ มา มาได้มา ถอย ไปลูก อ่ะ มา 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 โอ้ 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 มาได้มา อ่ะ มา มา มาเร็ว เออ คุกเข่าเร็ว คุกเข่า คุกเข่า คุกเข่าลง แมบ แมบ คุกเข่าลง เอา แมบลง คุกเข่าลง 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 คุกเข่า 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 เออ คุกเข่า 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 เดินไป คุกเข่า เดินไป คุกเข่าลง เดินไป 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 เฮ้ย เดิน เดิน โอเค โอเค ส่ายหัว <laughs> ไป มาเร็ว มา มานี่ รับรางวัลนี่ก่อน มา มานี่มา มาเร็ว มาเร็ว มา มานี่มา กินกล้วย กินกล้วย จำได้บ่ มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 กราบขอบพระคุณนะครับผม กราบขอบพระคุณกล้วยหวานๆ นะครับผม จากคุณแม่ลีลาวดีนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับ กล้วยหวานๆ ที่ได้มาฝึกช้างอีกนะครับผม ได้มาฝึกให้เชอรี่รำลึกถึงความเก่านะครับผม ตอนยังเด็ก ยังเด็กก็ทำได้หลายอย่างนะครับ โตขึ้นมาก็จะไม่เคยได้ทำหลายปีแล้วนะครับผม ย้อนถามความหลังนะครับ ความเก่า น้องเคยทำอยู่นะครับผม แต่ตัวใหญ่ตัวหนักแล้วจะไม่เหมือนเด็กนะครับ ไม่น่ารักเหมือนเด็กนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แม่ๆ ทุกท่านนะครับผม กราบขอบคุณนะครับผม กราบขอบคุณนะครับผม กราบขอบคุณนะครับ กราบขอบคุณต้นสับปะรดนะครับผม ต่อย จากคุณแม่นานานะครับผม คุณแม่นานานะครับ แล้วก็คุณแม่ลีลาวดีครับผม ก็กล้วยสี่ถุงนะครับ กับต้นสับปะรดหนึ่งกองนะครับผม กราบขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คุณแม่นะครับผม กราบขอบคุณนะครับผม กราบขอบคุณนะครับผม ที่ยัง สับปะรดยังสดๆ อยู่เลยนะครับผม สด เชอรี่อ่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม คุณแม่นะครับผม ที่เมตตาเชอรี่นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม